ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพงพารวยนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาส มาหาคลิปเด็ดๆดีๆฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเด้ออืม ตอนนี้เราก็มาวัดปู่ปู่หนูนะครับอืม ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นถูก มาสี่งวดห้างวด เต็มๆมางวดที่แล้วก็ว่าหลุดว่าซั่นคือว่าพลาดไป ก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะครับพี่น้องอืม ส่วนตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา เพราะฉะนั้นเราก็มาเบิ่งมาชม ใจความ ดุลพินิจพิจารณาว่า หมองได้เข้าหมองได้บ่เข้า ตัวได้แม่นบ่แม่นก็พิจารณากันไป ก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับเด้อ เพราะฉะนั้นก็ตามพงผู้รวยเบิ่งครับว่าปู่หนูเราสิ เน้นให้ตัวใดครับพี่น้อง
นมัสการครับปู่
การครับปู่
เป็นไดปู่งวดนี้งวดที่แล้วหลุดไป
โอ้ยงวดที่แล้วนี่ปล่อยไปศูนย์สี่ศูนย์หกไปออกศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดโอ้
อันข้ามไปเบิดเนาะปู่
ข้ามไป คนละแต้มเนาะ
ปู่ให้ศูนย์สี่กับศูนย์หกผันออกศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ด
เกิดอะไร
พี่น้อง
ไปแต้ม
พลาดไปอย่างละแต้มงวดนี้นะคะ
ยาง ละแต้มเลย
งวดนี้มาเอาไหมเนาะปู่เนาะ
วันนี้ก็เอาไหม
งวดนี้เอาไหม
วันนี้เอาล่างนะเอาล่าง
ใครบอกว่าปู่ให้เขามาหลายงวดติดแล้วงวดที่หกไปบ่ฮอด
ล่าง เอาวิ่งแปด
ฮะ
ล่าง
ล่างมาแปดบ่ปู่งวดนี้
อืม
อืม
ล่างแปด
ล่างมาแปด
แปดสองแปดสี่แปดหก
เดี๋ยวเด้อปู่
สองแปดสี่แปด
เดี๋ยวเด้อพี่น้องให้ปู่เอาให้ฟังก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยว ฉบับจดให้ก่อนเนาะพี่น้อง ล่างวิ่งแปดนะคะปู่ ฟันไปค่ะปู่วันนี้
เนี่ยถ้าปวดเขียว
ยัง โอ้บ่ถ้าเราเศร้าบ่ปู่ปวดแขวนี่ สิบ หกมีนานะคะ ค่ะพี่น้องคนใดเขามารับชมนะคะ มักชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับทางช่องเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการ หาคลิปนะคะ หาแนวทางตัวเด็ดตัวดีมาฝากตอนพี่น้องนะคะไว้ไปพิจารณานะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนะคะ
ว่างหันมันเอาหนึ่งมันเด่นหนึ่งแห้งโหดมันมันหนึ่งกับเกตมันเลยเรียกเอาหนึ่งมันก็เรียกเอาเกตมันดึงมันมาแห้งเนาะ
โอ้
มันก็เลยไปออกศูนย์เกต
อืมปู
มันเป็นเอาเน้นเอาหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งมัน
ปูปูเรียกเน้นพิษโต
เป็นพี่โตหนึ่งมันมาส้นกันสี่ฝุ่นเนาะ
อืมว่าง่ายๆคือว่าหนึ่งนี่ส้นกันสี่สูตร
โอ้ เออ
ปูก็แล่น
มัน เล่นเน้นเอา
ก็เลยเอาเน้นเอาหนึ่ง
หนึ่งนะเลยวิ่งหนึ่งจ้ะ
<laughs> ก็เลยฟันไปหนึ่งพัน
เลยไปฟันไป
เจ็ดพันมาบ่ปู
โอ้ เจ็ดมันมา
บ่เป็นหยังปูเอาใหม่เข้าหางวดแล้วเนอกก็ให้รุดน้ำแน่ปูเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮาเป็นปอบเด้อปูถือสุงวด ล่างเนาะปูเนาะ
อืม
ล่างวิ่งยังก็ปู
วิ่งแปด
ล่างวิ่งแปดนะคะ แปดตัวเดียวบ่ปู
อืมแปดตัวเดียว
โอ้เด่นให้ตัวเดียวเลย
อืมแปด แปดสองแปดสี่แปดหก
ประกบคู่
อืม
แปดสอง แปดสี่ แปดหก
อืม
โอ้หัวนี้มาหลักสูงเนาะปู
อ่า มันมันเป็นกลางคืนได้บัด
อืมมันเป็นค้างคืนเหรอบ่
มันเป็นกลางคืนนี่ เพราะงั้นเป็นกลางแรมเนาะคือว่ามันจะเป็นนี่เนาะ
อืม
อืม
ค้างคืนเลขสีสูงบ่ปู
ได้เลขต่ำ กลางคืนก็เลขสูง
อืมค่ะ มีบนฝากบ่ปูงวดนี้
อืม บนวิ่งสาม
โอ้บนก็ได้แล้วเนาะ
อืม
บนกัน บนวิ่งสามที่ปู
อืม สามห้าสามหก
เลขงวดนี่
อืม
ได้สองคู่บ่ปู
อืม
อืม สามห้า
สามหก
สามหก สิเน้นให้เลยบ่ปูหรือว่าบ่ทันเน้น
เอา เอาอัน สามตัวก็สี่สามห้าสี่สามหก
สามตัว ค่ะ สี่ สามห้า สี่สามหก ล่างนี้
ใกล้ๆมือต้องไปเน้นเอาอะไรอะไรเนาะ
โอ้ใกล้มือปูจังสีเน้นให้เอาชุดเต็มไปก่อน
อืม อ่า อ่าเป็นไปด้วยกัน
ค่ะ
ปล่อยไปด้วยกัน
อืม ปูว่าใกล้มือพี่น้องจัง ให้ปูจังสีเน้นให้เนาะค่ะเนาะเอาชุดเต็มไป เบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะว่าพี่น้องมักพี่น้องชอบบอนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนะพี่น้องถูกใจเข้ากับจังตามเด้อค่ะพี่น้องบ่มักกับปล่อยผ่านนะคะ ปูก็ให้เป็นแนวทางนะคะ เนาะเลขนะคะมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวเด้อค่ะพี่น้องคะ นะคะ ให้พี่น้องนะคะพี่ ใส่ดุลพินิจเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมักกะจังตามบ่มักกะปล่อยผ่านนะคะเพราะว่าปูก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางนะคะเนาะถ้ามักกะจัดนะคะถ้าขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเนาะ
อืม ถ้าตัวใดก็แท่งไปเมื่อมาแต่เจ้าก็ต้องแท่ง
ค่ะ ค่ะมักกะจังเล่นเนาะบ่มักกะปล่อยผ่านเด้อพี่น้องนำเสนอ
ไปก็เสียเงิน
เป็นแนวทาง
เจ้าของ
เพราะว่า เลขทุกตัวนะพี่น้องมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะ อันเลขวิ่งนี่เน้นแล้วแม่นบ่ปูซ้ำเน้นแล้วเนาะตัวเดียวนี่
อืม ต้องเงินนะ
อืมเดี๋ยววงกลมให้พี่น้องกันนะคะ ปูว่าวิ่งบนวิ่งล่างนี่ปูเน้นแล้วเด้อพี่น้อง ล่างนะคะวิ่งแปดนะคะเนาะแล้วก็ ล่างนะคะ มีแปดสองแปดสี่แปดหกเนาะพี่น้องค่ะ บนนะคะ ปูวิ่งสามนะคะ มีสามหก สามห้าสามหกนะคะ แล้วก็ชุดสามตัวเนาะพี่น้อง ชุดสามตัวปูไห่สี่สามห้าสี่สามหกนะคะเนาะ ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะ เป็นแนวทางนะคะเนาะ แคปหน้าจอค่ะ
เลขมันมาหลักสิบมันหกหกแปดเก้า เอ้มันส้น
เลขหลักสิบ
แปด มันมาแปดมันมาส้นต้นก็เก้ากับหกมันบ่มีตัวส้น
ค่ะปู
ก็เลยมีแต่แปดส้น
ค่ะ
ก็เลยเอาแปด
ค่ะ ปูก็เลยเอาตัวเด่นชนแปด อืม งวดนี้ที่เขาบ่ปูมั่นใจบ่ปูนี่งวดนี้
ก็บ่แน่แล้วเฮาก็แค่ แค่ให้ แนวทางไป
มักกะจังซื้อเนาะปูเนาะ
อืมหามันเข้ามันก็เข้าหามันบ่เข้ามันก็ คือว่าเฮาบ่ได้หมุนเองเนาะ
ห้าเข่ากับเข่าห้ารุดกับรุดเนาะปูเห็นบ่คือเขาบางหนึ่งหางวดติดติปู
อืมคือเฮาสั่น อืม คือเฮาสั่นไฮโลนี่ล่ะเห็นหน้ามันอยู่ก็ยังสั่นเอาบ่ได้อยู่
<laughs> แม่นบ่ปู แม่พี่น้องปูว่ากับมีเขามีรุดนะคะกับแม่นเนาะพี่น้องซื้อเลขมันมีเขามีรุดนะคะ มีถือมีผิดเนาะ เพราะว่ากับของปูกับปูกับนำเสนอเป็นแนวทางเพื่อมักเพื่อชอบก็จังตามนะคะบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อค่ะ ปูงวดนี้สิเฮ็ดขันน้ำมนต์บ่ปู หรือว่าสิปล่อยแค่เลขสูตรอย่างเดียว
มันก็
ค่ะพี่น้องปูกับว่าเบิ่งก่อนนะคะเนาะว่าปูสิเฮ็ดบ่นะคะ
อืม
ให้ปูก็ หรือว่าปูสิปล่อยแค่เลขสูตรเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ มักตัวใดก็แคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ไป ใส่ดุลพินิจเฮาเอานะคะเนาะไว้ค่ะเพื่อมักเพื่อชอบนะคะบ่มักกะ บ่ซื้อเนาะพี่น้องมักกะจังซื้อนะคะเนาะเพราะว่าการลงทุนเนาะพี่น้องมันก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะเนาะ
เฮ็ดหยังก็ต้องเสี่ยงหมดล่ะ
แม่นบ่ปู่
หาเงิน
หาเงินก็เสี่ยงคือกันเนาะปู่เนาะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะ
เพราะว่าเฮาไปหาหยังเสี่ยงหมดล่ะหากบหาเขียดมื้อ
ปู่อัน
จักสิได้บ่ได้
อันฝันอันบ่ฝันท่านละฝันบ่งวดนี้
บ่ทันได้ฝันบ่ทันได้
อันผู้ชายอันสองคนงวดบางนึงอันที่เคยมาบอกปู่คือเจ้ามาบ่งวดเมื่อกี้นะ
มัน อ๋อ นั่นปวดแขวหรือว่าว่าซ่าหรือว่านั่น
ปวดแขวเราบ่ได้ฝันซ้ำบ่ปู่
อ้าว
อืม
คน
ค่ะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องคะ ปู่กะเว้าบ่เก่งนะพี่น้องปู่เว้าหน่อยเนี่ยเด้อพี่น้องคือว่าปู่กะมาฮอดปู่กะเขียนให้โลดบอกโลดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะก็แคปหน้าจอเอานะคะเนาะเพื่อมักเพื่อชอบค่ะ
อ้าว
ครับพี่น้องก็ มีประกาศจดได้ด้วยครับไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งฝันดีก็ฝันบ่ดีก็ผ่าน เพราะฉะนั้นเฮาก็พิจารณาญาณในการรับชมนะครับส่วนตัวเลขเป็น มีเข้ามีออก มีผิดเป็นของธรรมดาเพราะฉะนั้น ก่อนซื้อก่อนหาก็พิจารณากันไป ว่าเลข ฝันดีบ่เนาะหรือฝันบ่ดีก็เฮาก็ พิจารณากันเอาเด้อครับพงผู้รวยก็ได้มานำเสนอพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเพื่อเป็นแนวทางครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับหวังว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนะครับเด้อกราบสวัสดีครับ